สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเจล เครื่อง นะครับ iOS 13.4 ขั้นตอนแรกคือเข้าคลิกวัน ตัวนี้เวอร์ชัน0.10.1 นะฮะ นี้เครื่องที่ใช้ทำวันนี้คือ iPhone 6s ตัวนี้คือเครื่อง อะไรที่บ้านนะฮะ เอามาสอนการทำดู ขั้นตอนแรกคือเสียบสาย ตัวนี้จะอยู่ 13.3.1 นะฮะ ลองดูว่ามันเจลหรือเปล่า กด start start อันแรกคือกด Home พร้อมปุ่มปิดเครื่องนะฮะ อันที่สองคือกด Home ค้างไว้ จนกว่าจะเข้าหน้าเจล นี่คือ all นะฮะ พอขึ้นหน้านี้เรียบร้อย เราก็กดตัวนี้นะฮะ เห็นป่ะ ตัวนี้กดไปเลย แล้วก็กาบาดออก แล้วก็กดปิดเครื่อง เพราะว่าผมใช้ Linux ในการเจลนะครับ ไม่ได้ใช้ macbook ใช้ Windows ล้วนๆ ต่อสาย อันต่อไปคือ ผมต้องถอดแฮตก่อน ก็เปิดเครื่อง อันนี้เครื่องอะไรนะครับ ผมเอามาเทสสอนการทำให้ดู ตัวนี้ 13.3.1 นะครับ รอแป๊บหนึ่งคอมมันช้าครับ แป๊บนึงครับพอดี Wi-Fi ยังจับ Wi-Fi อยู่ จะใช้เวลานิดนึง มา Wi-Fi ต่อแล้ว คอมโปรแกรมมันเยอะนะฮะมันเลยทำให้มันช้า กดขวา โปรแกรมที่ผมใช้คือตัวนี้ Run as Min โปรแกรมมาแล้ว เราก็ เสียบสายนะฮะ ตัวที่เราบายพาสเมื่อกี้ แล้วก็กด iCloud Bypass แล้วก็กด Run เราสามารถตั้งค่าใหม่ได้เลย ไทย ไทย นี่นะฮะ มาง่ายๆนะครับ ไม่ยากไม่ยาก เรียบร้อย ครับเราจะได้ตัวนี้มาตัวหนึ่ง โอเคครับไปจบการ เทคนิคแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ